อืม
ให้โดนเท้าดิเท้าไม่โดน
ให้โดนเท้ายาย
ทีละคนทีละคนทีละคนเอาใหม่
ให้โดนเท้ายาย
อันอันดับแรกมือ
อ่ะมามือก่อนนี่มือก่อนอยู่
มือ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 
มืออ่ะมือ
มือให้มือใส่ที่มือยาย
โอเค โตเร็วๆ เป็นคนดีของบ้าน เป็นคนดีของสังคม
ล้างเท้าด้วยล้างเท้าเท้าเท้าเลอะเอามือลูบ
โอเค เท้าเอามือลูบลูกอืมอืม โอเค
อ่ะพี่พา พี่พามาแล้ว พี่พาพี่พามาแล้วครับ
กินไม่ได้นะลูก ล้างมือไงไงไงโอเค
อ่า
อ้วนขึ้น
ล้างเท้าด้วยครับ
อ้วนอีกได้นะลูก อ้วนอีกได้นะ
พักมา
โอ้ยูเก่งมาก
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โห เอาอีก
เอาอีกรอบเหรอครับ โอเค
เอาป้าผมมาแล้วเข้าแถว
เท้าเท้าด้วย
ดีไซน์มาดีไซน์
โอเค
อืม
เก่ง
อีกอ่ะโอเค
เอาตามมา ตอนนี้พรหมดแล้ว นับไปหมดแล้ว
ไม่ใช่งบทอน
พร
ก็เทช้า
ไม่ใช่จ้าจ้า
ยายสุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขความเจริญทำกับข้าวให้กินอร่อยอร่อยทุกมื้อนะขอบคุณค่ะ
โอเค เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ ลดความใจร้อนลงนิดนึงนะ
ปกติมันต้องเป็นไงไอ้ปกติ
ๆเออ
คะคุณ
ใจ
ใครให้ใคร
เธอใจร้อนมากนะคะ
โอ้เนี่ยรดน้ำเย็นๆแล้วเนี่ย
เย็นเย็น
ไม่มีการตักเวียนตักแล้วตักเล่า แต่ตัก
ตักตักอีกตักอีกเยอะๆเผื่อเผื่อ เอ่อที่ที่จะถึงปีใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ปีใหม่คือสิ้นปีใช่ไหม
อือฮะ
ทอง
โอ้
ให้ทองสักเส้นหนึ่ง
โอ้ยปีนี้โควต้าหมดแล้วจ้า
ตามให้แล้ว ได้แล้ว
ปีนี้โควต้าหมดแล้วอ่ะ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 เจริญเจริญนะ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการนะจ๊ะแข็งแรงเหมือนกันนะอยู่กับหลานฉันนานๆจ้า อืม
พยายามพยายาม
เอ้ยเดี๋ยวลูกจริงอ่ะสุดท้าย
ลูกจริงสุดท้าย
อืมไฮไลท์ไฮไลท์
โอเคจ้ะอายาก็อ่าลดความเครียดลงนิดนึง
ลดอะไร เอาลดความเครียด
ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดจ้า
ลดความเครียดนี่เริ่มความร้อน
เออสุขภาพเธอก็ให้มันแข็งแรงอยู่แล้วก็ให้มัน
เป็นกรมสุขภาพจิตไปแล้ว คนนี้เป็นกรมสุขภาพจิต
แบบเครียดไม่หยุดเลยค่ะนิดๆก็เครียดหน่อยๆเครียด
รักมากเครียดมากรักน้อยเครียดน้อย
ลดลงบ้าง
อ๋อ
อ่ะคุณลูก
แม่แล้วแม่แล้ว
อ่าตาฉันตาฉัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บมา
เอาเราถ่ายแม่หน่อยถ่ายแม่หน่อย เอาละแม่ละ
อ่ะมา
มา วันนี้ลูกที่รักของมามีนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนทุกธุรกิจทุกสิ่งอย่างขอให้แบบว่าเจริญรุ่งเรืองอย่าให้มีอะไรมาขัดข้องนะคะ
อ่ะล้างนานๆหน่อยล้างนานๆหน่อย
ไอ้สิ่งที่คิดเอาไว้หวังเอาไว้ที่อยากได้ ลูกสาวก็ให้มันสมความปรารถนาเร็วๆนี้
สาธุ
คนละคนละโทนเลยนะเสียงอะ เสียงอะคนละโทนเลยนะ